บรรยากาศเช้านี้ ตอนนี้8 โมง8 โมง 10 นาที แดดจ้าเลย ส่องทุ่งนากัน อันนี้จะเป็นฟักทอง ฟักทองเนี่ยยอดอวบอวบ เมื่อวานเนี่ยเก็บทำกับข้าว ทุ่งนาลุง ดูปีกล้วย ดูปีกล้วย ปีกล้วยน่าจะเป็นปีกล้วยป่าของญี่ปุ่น นี่ โทษที นี่เห็นชัดเลย กล้วยป่า ส่องพริก อันนี้เป็นพริก super hot ด้านโน้นจะเป็นจินดาแดง จินดาแดง super hot ปีนี้พริกที่สวนที่ปลูกฝั่งโน้น ฝั่งเขานะตายไปเยอะ เหลือประมาณแค่100-200ต้นมั้ง อันนี้ปลูกที่หลังนะ เดือน6เดือน6ก็โอเค สวยนะ จุดโน้นปลูกตั้งแต่เดือน5ต้นเดือน5ตาย เจอหนาว เจอแมลงกัด หนอนดินกัด ไม่แข็งแรง แล้วก็มาร้อน แล้วก็มาเจอฝน แล้วก็ร้อนจัด สวย พริกจินดาไม่เท่าไหร่ ตอนแรกว่าจะเลิกปลูกแล้ว เพราะว่าพริกนี้เนี่ย มันไม่ค่อยทนโรคอะ่ะ เจอหนอนเจออะไรมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนพวกพริกของ super hot แล้วก็อัมพวา ปีนี้ลองอัมพวาเยอะ แต่ว่าตายรอดประมาณ40-30ต้น เม็ดเขาสวยไหม สวย ไม่มีปัญหา เวลาตากแดดสวย สีสวย ทำพริกแห้ง โซนนี้ก็จะเป็น super hot นะ เม็ดเขาก็สวย แต่เม็ดเขาจะเล็กกว่าจินดาแดง นี่กำลังงาม ปักหลักให้ เดี๋ยวไปดูพริกขาวด้านโน้น อันนี้พริกขาว ต้นสูงสูง แต่รู้สึกว่าจะกลายพันธุ์ กลายพันธุ์เก็บเมล็ดพันธุ์เอง นี่ปีที่สองเนี่ย จริง ๆ มันจะเป็นสีนี้นี่สีขาว แต่ต้นนี้ออกมาเป็นสีเขียว เมื่อวานลองเอาไปกินดูเนาะเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเลยจี๊ดเลยแหละอันนี้จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ สีขาว สีขาวอ่อนๆวันก่อนอัดปุ๋ยไป เพิ่งจะมา ดอกเขาก็ร่วงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ให้ยานะ แต่ต้องมาพ่นยาวิตามินละค่ะโซนนี้พริก super hot สวย สวยเลยเนี่ยทำปักหลักแล้วก็ทำเนี่ยเชือกกั้นไม่ให้เขาล้มแต่ก่อนปลูกแบบไม่ค่อยใส่ใจ อันนี้สวย สวยดีด้วย กำลังมา เดี๋ยววันหลังมาพ่นยา พ่นยาไอ้ กันหนอนกันอะไรเงี้ย บางทีหนอนแมลงวันมันไปไข่ที่ ดอก แล้วก็พอมัน ลูกใกล้จะสุกนะเม็ดพริกใกล้จะสุกมันก็เน่า จริงๆเราต้องให้ ช่วงนี้แหละดีที่สุด เดี๋ยวให้ดูพริกขี้หนูสวน ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะ เป็นอะไรที่แบบ มีปัญหามาก3 ปีแล้ว พริกขี้หนูสวน ปลูกจุดละ2 ต้น เม็ดพริกก็เก็บเองนะ แต่ว่างอกช้า เนี่ย ใบพริกนี่หนามากเลย หนามากจริงๆ แต่ต้อง ลองรูดใบออกสักต้นสองต้นดู ปกติจะปลูก แบบปล่อย เพราะว่าไม่ได้ปลูกเยอะนี่ประมาณนี้ ปลูกเอาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ เก็บกินนิดหน่อย เผื่อน้องแม่บ้านเขาจะเอาขีดสองขีด แต่ก่อนปลูกเป็นกิโลนะ แต่ไม่ไหว มันใช้เวลามากเลย สภาพอากาศร้อนมากเลยวันนี้ จะลองรูดใบออก เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเอาออกหมดเนาะลองดู มันจะเป็นยังไง ใบมันเยอะเกิน ใบ โตกว่าพริก กะเหรี่ยง ใบมันจะคล้ายๆกันนะ ตอนเป็นต้นกล้า พอโตมานิดนึงเนี่ยจะแยกออกเพราะว่า พริกขี้หนูสวนใบจะ หนา ใหญ่กว้าง เดี๋ยวจะลองนี้ให้หมด เอาออก พอตัดแต่งสาวก็สวยอีกแบบหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหา อะไรมากั้นไม่ให้มันล้มหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะใช้ปักหลักหรืออะไร ไม่รู้มันจะล้มปะ เจอลม แรกๆว่าจะทำต้นเดียว 2 3 4 ต้น 4 ต้น 5 ต้น สวย ดูมะเขือยาว มะเขือยาวเนี่ย พันธุ์นี้ดกดก ว่าจะลองเก็บเมล็ดพันธุ์เอง ช่วงนี้เมล็ดพันธุ์นำเข้ายาก จะเก็บเมล็ดพันธุ์เอง ลองดูเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะลองเก็บสัก2 ลูก นอกนั้นก็เก็บกิน กะเพราแปลงน้อยๆตัดไปละ2 รอบ นี่ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะ ใบมันจะแบบนี้ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะ อันนี้เป็นมะเขือคางกบ มะคางกบนี่ชอบนะ ที่บ้าน ส่วนตัวชอบ เพราะว่ากินตั้งแต่เล็กแต่น้อยมา อร่อยอยู่นะ เก็บประมาณไซส์นี้ เดี๋ยวต้องตัดใบออกมันหนา อันนี้ แมงลัก แมงภู่กำลัง ลงสวนเนี่ยตอม แมงภู่ จะเอาเมล็ดพันธุ์ ปลูกนิดเดียวเองประเภทผักปีนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยปลูกประมาณนี้ปลูกเอาเมล็ดพันธุ์ มะเขือเปราะหลังจากตัดใบออกเนาะ ประมาณ5 วันนี้เริ่มจะมีใบเยอะแล้ว ด้านโน้นก็ลูกโตๆแล้ว พอดีกิน มันจะอยู่ต่ำนิดนึง ด้านนี้จะเป็นค้างบวบ มันคอยจะขึ้นต้นทับตลอดแต่ต้องคอยดึงออกเดี๋ยวปีหน้าเอาออกไปปักที่ใหม่ดีกว่า ปีนี้ วางแผนผิดปีที่แล้วก็วางแผนผิด พอดีไม่ได้ตัดต้นทับออก เดี๋ยวดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น มะระขี้นก กับบวบ นี่ บวบงูบวบงู บวบงูอันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์ ด้านนี้จะเป็น อะไรนะฟักแมว ฟักแมว นี่ ยอดมันอวบ เดี๋ยวดูบวบงู บวบงูนี่กำลังพอดี เนาะกำลังพอดี อันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์ลูกเขาสวย พอดีพันธุ์ลูกยาวเอาไว้สองไอ้เนี่ย อะไรนะเขาเรียกอะไรสองลูกสองฝักแล้วน่าจะโอเค ขนาดนี้กำลังพอดี อันนี้ก็สวย ลูกนี้ก็สวยพันธุ์นี้ อันนี้ลูกแก่ ครั้งผักครั้งนี้มันจะค่อนข้างจะตีกันนิดนึง มะระขี้นกเนี่ย จะเป็นลูกแบบนี้ น่าจะพันธุ์พื้นบ้านนะ พื้นบ้านมันจะมีสองแบบ เล็กๆเคยมาปลูกแล้วมันเล็กเกิน แล้วก็ แบบนี้ แล้วก็แบบกลมๆนี่กำลังสวยกำลังพอดีกิน ยังไม่เก็บ เอาไว้ก่อน วันหลัง